รายการนี้มีบริการคำบรรยายแทนเสียงและบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล สงสัยไหมเล่า
สงสัยไหมเล่า
ทำไมฤดูหนาวเวลาในช่วงกลางวันถึงสั้นกว่ากลางคืน
โห เพิ่งจะห้าโมงเย็นทำไมมืดเร็วจัง
ฤดูกาลเกิดขึ้นจากการที่โลกเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับโดยที่แกนหมุนของโลกเนี่ยจะชี้ไปที่ตำแหน่งไหนตำแหน่งหนึ่งในอวกาศคงที่นะครับ การที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์แบบนี้มันจะบังคับให้ ซีกโลกเหนือเนี่ยหันเข้าหาดวงอาทิตย์ในบางตำแหน่ง แล้วก็บางตำแหน่งเนี่ยซีกโลกเหนือเนี่ยก็จะหันออกจากดวงอาทิตย์ ตำแหน่งไหนที่โลกเนี่ยหันซีกโลกเหนือเข้าหาดวงอาทิตย์ซีกโลกเหนือของโลกเนี่ยจะได้รับพลังงานมากก็จะเป็นฤดูร้อน ส่วนณตำแหน่งไหนที่ซีกโลกเหนือหันออกจากดวงอาทิตย์เนี่ย โลกซีกโลกเหนือของโลกเนี่ยก็จะได้รับพลังงานน้อยลงก็จะเป็นฤดูหนาวครับสำหรับผู้สังเกตที่อยู่ซีกโลกเหนือเนี่ยเราจะเห็นเส้นทางการโคจรของดวงอาทิตย์ในท้องฟ้าเนี่ยเอียงไปทางทิศใต้ซึ่งถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยตำแหน่งเวลาดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าเนี่ยจะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางใต้และตกลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางใต้ซึ่งเส้นทางโคจรในท้องฟ้าเนี่ยจะสั้นกว่าที่ดวงอาทิตย์อยู่ใต้ขอบฟ้าดังนั้นเราเลยเห็นกลางวันสั้นกว่ากลางคืนสำหรับมนุษย์ของเราเนี่ยเราก็อาจจะเห็นแค่รู้สึกว่ามันหัวค่ำเร็วใช่ไหมครับแต่เราก็ยังคง ปฏิบัติภารกิจเหมือนเดิมเพราะเรามีนาฬิกานะครับแต่สำหรับสัตว์เช่นนกเนี่ย การที่เขาออกหากินหรือกลับเข้ารังเนี่ยมันสัมพันธ์กับความสว่างของท้องฟ้าเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่ามันค่ำเร็วเขาก็ต้องมีเวลาในการหากินน้อยลงครับก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆครับ
หากคุณมีคำถามที่สงสัยเราพร้อมไขให้คุณทุกคำตอบเพียงส่งคำถามของคุณมาที่ Facebook Fanpage สงสัยไหมเล่า แล้วเราจะมาไขข้อสงสัยไปพร้อมกันครับ